สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้ ผมมารองเท้า Air Jordan 6 Retro ทำการ collab กับ Travis Scott นะครับ ซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกวางจำหน่ายเนาะผมก็ทำการลงทะเบียนสุ่มเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมได้จากเว็บ Nike ของอเมริกาเนาะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะยากน่าดูนะครับ ในการที่จะได้มานะครับ ถือว่าดวงมากกว่าเนาะใครที่จะได้ของในการสุ่ม นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่อง แล้วก็มาดูรองเท้ากันเลยนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหนเนาะ โอเค ตรงนี้ จุดแรกเลยนะครับ ก็คือกล่องเนาะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลมี2สีก็คือสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็น้ำตาลเข้มนะครับ ตัดกันเนาะ ส่วนตรงนี้จะเขียนว่า Cactus นะครับ Cactus Jack นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นเหมือน โลโก้ตัวหนึ่งของTravis Scott นะครับ ตรงนี้ก็มีโลโก้ Air Jordan เนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะครับ ก็ Cactus นะครับ Cactus แล้วก็แจ็ค เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านบน เป็น โลโก้ Air Jordan นะครับ โอเคมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เปิดมา โอ้โห กล่อง มีถุงผ้านะครับ เริ่มแรกเลยมีถุงผ้า ถุงผ้านะครับ เป็นสีน้ำตาลเนาะ ก็คือฝั่งนี้เป็นรูป Air Jordan นะครับ หรือว่า Jumpman เนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง เป็นโลโก้ เป็น คำว่า Cactus นะครับแจ็ค สายนะครับ เป็นสีออกน้ำตาลทองๆนะครับ ตัวนี้ มาดูรองเท้ากันดีกว่า ก็คือ ซื้อ รองเท้าได้กระเป๋า ครับ กระดาษมาเป็น2ชั้นนะครับ เป็นกระดาษสีน้ำตาลเนาะ กับเป็นกระดาษสีขาวอีกชั้นหนึ่ง ก็คือ รองเท้า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจำนวนออกมาจำนวนเท่าไหร่เนาะแต่ตอนนี้ราคามันก็ โดดขึ้นไปค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าใครจะซื้อ resale ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันทีละข้างนะครับ ก็มาดูข้างขวากันก่อนเนาะ นะครับ คือโทนหลักเนาะ เป็นโทนสีกากีนะครับ ก็คือเขาเขียนว่า British กากีเนาะรุ่นนี้เนาะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเป็นหลักนะครับน้ำตาลกากี ส่วนตรงพื้นเนี่ย ก็จะเป็นน้ำตาลตัดขาวนะครับแล้วก็เป็นพื้นใสๆตรงนี้พื้นใสๆตรงนี้เนี่ยเป็นยางนะครับ ซึ่งยางตัวนี้ มันสามารถเรืองแสงได้ ครับ ตรงนี้จะมีกระเป๋าอยู่ตรงข้อเท้าครับ กระเป๋าตัวนี้ จะเป็นแบบ กระดุมเนาะ จะมีโลโก้ ของ Travis Scott อยู่นะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านในกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะแถม ตัวล็อกสายมาให้อีกสีหนึ่งเป็นสีส้มนะครับ ด้านหนึ่งเป็นโลโก้ Jumpman อีกด้านหนึ่งเป็น Cactus Jack นะครับ กับสีส้มเนาะ ก็ถ้าใครซื้อนะครับก็ดูตัวนี้ด้วย เขาจะติดมาให้เลยจะแถมมาให้เลยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสีกากีเนาะ ตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ เชือกผูกรองเท้าเนี่ย เขาจะเป็นสีกากีเหมือนกันเหมือนกับรองเท้าเลย ซึ่งเขามีเอ็กซ์ตร้ามาให้นะครับอีก2คู่ ก็เป็นสีนี้ เขาเรียกสีอะไรอ่ะสีแดงสีแดง แดงมันแสบๆแดงส้มๆมานะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลเข้มๆหน่อยเนาะ ขึ้นมาอีกนิดนึงจะเจอ โลโก้ Jumpman นะครับเป็นสีส้มๆตรงนี้ ตัวโลโก้ Jumpman เนี่ยจะเป็นลายปักนะครับ จะเป็นปักไม่ใช่พิมพ์นะครับเป็นปักเนาะ ส่วน ตรงนี้ จะเป็นเขียนว่าจอแดนนะครับเขียนว่า Air Jordan เนาะเป็นโลโก้เขาเลย ตัวนี้ก็จะเป็นยางนะครับถูกเย็บ กับ ด้านในเป็นผ้าอีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เรืองแสง นะครับ มาดูฝั่ง ด้านในกันนะครับ กระเป๋าตรงนี้จะแตกต่าง กับเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นแบบ เป็นกระดุมนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นซิป ก็ ลักษณะซิปก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ซิปเขาจะเป็นยี่ห้อ SAB นะครับ SAB เนาะ ก็ รูดได้ถึงตรงนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนด้านในไม่มีอะไรเลย <laughs> ส่วนด้านในไม่มีอะไรนะครับ ก็ โทนสีเหมือนฝั่งด้านนอกเนาะแต่จะมีโลโก้เล็กๆอยู่ตรงนี้อีก กิมมิคเขานะครับ ก็ เป็นสีขาว ครับ ดูส้นเท้ากันนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Cactus Jack นะครับ เป็นตัวหนังสือออกสีส้มเนาะ ตัดกับพื้นสีน้ำตาลกากีนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งเข้มออกมานิดนึงนะครับ เหมือนกับ ด้านในนะครับ เหมือนกับ สีด้านในทั้งหมดนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกับสีตรงนี้ ครับ ก็ ตรงหูตรงนี้นะครับ จะเป็นเรืองแสงเหมือนกัน ตัดด้วยสีส้มเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดู ให้ดูพื้นรองเท้าก่อน ลืมไป ขอโทษที พื้นรองเท้าตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นแบบ โปร่งใสเนาะ ถือว่าเป็นโปร่งใส นะครับ ก็ตัวนี้ เรืองแสงนะครับ มีจัมแมนสีส้ม แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ Travis Scott นะครับ เขียน Travis Scott ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้มีเขียนว่า Cactus Jack นะครับ โอเค ก็ จะเห็นโลโก้ Jumpman เราอยู่ตรงนี้เนาะ อ๋อ ผมลืมให้ดูตรงนี้ ตัวล็อกสายเนี่ย เขาก็จะเป็นCactus Jack ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น Jumpman ด้านหนึ่งเนาะ ก็ตัวนี้ก็เรืองแสงนะครับ เราเห็นโลโก้ตรงนี้เนาะ Jumpman ตัวนี้นะครับ ถ้าของจริงนะ ฝั่งด้านในตรงข้ามกันเนี่ย มันจะเป็นปักเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นปักโลโก้ Jumpman นะ เป็นปัก โลโก้ตัวนี้ Cactus Jack เนาะ จะอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้เนาะที่ต้องสังเกตนะครับ เวลาถ้าเราจะซื้อนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าของปลอม มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้รายละเอียดของจริงเนาะเขามันเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน พื้นด้านในเดี๋ยวดูกันเลยดีกว่า insole ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ก็คล้ายๆกับ สีตัวนี้เลย แล้วก็เขียนว่า Nike Air ส่วนพื้นด้านหลังนะครับ จะมีเขียนแบบนี้ อันนี้ ฝั่งด้านขวาเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกัน ด้านซ้ายก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ อ๋อลืมบอกไปว่าผิวตัวนี้เป็นผิวหนังกลับนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ตรงนี้เหมือนกันครับ จะต้องมีข้างละอันเนาะ ยังไงก็ซื้อแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบนะครับ เขาแถมมาให้นะครับ ตัวนี้ ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย แตกต่างด้านหลัง หลังส้นรองเท้าตัวนี้เป็น Nike Air ครับ ตัวเมื่อกี้เป็น Cactus Jack นะครับ เวลาใส่มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค เมื่อกี้ขวานะครับ อันนี้ซ้ายนะ อย่าลืม ส่วนพื้นด้านในนะครับ พื้นด้านในเมื่อกี้เป็น Nike Air ฝั่ง ซ้ายจะต้องเป็น Cactus Jack นะครับ คนละอย่างกันเนาะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค รองเท้า ผลิต จากจีนนะครับ ส่วนวันที่เนี่ยมันอยู่ในช่วง วันที่ 16 เดือน 9 นะครับ ปี 2020 เนาะ ถึง 18 เดือน 12 นะครับ 2020 เป็นรองเท้าที่ผลิตปลายปีที่แล้วนะครับ ในช่วงปลายปีที่แล้วเนาะ โดยปกติก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ยังไงไอ้วันที่ผมบอกเมื่อกี้มันสามารถที่จะไปเปรียบเทียบได้นะว่าของจริงมันผลิตในช่วงไหนนะครับ เพราะว่าของปลอมเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้สนใจเรื่องตรงนี้เท่าไหร่เนาะ ถ้ามันปลอมแบบ A จริงๆมันก็คงแบบนะ อันนั้นก็คงช่วยไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู on feet กันดีกว่าว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ จบแล้วนะครับสำหรับการ unbox เนาะรองเท้าคู่นี้แล้วก็ on feet นะครับ ก็ถ้าใคร อยากทราบข้อมูลตรงไหนนะครับ ก็ทักมาถามผมได้เนาะในส่วนของรองเท้าคู่นี้ ตรงเนี้ยผมได้จาก ช็อปโดยตรงนะครับ ก็รับรองได้ว่า ของแท้แน่นอน ถ้าใครอยากซื้อ resale และอยากเปรียบเทียบ จุดต่อจุดนะครับ ก็ ทักได้ ผมจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ได้เลยนะครับ โอเค ส่วนวันนี้ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ